ค่ะสวัสดีค่ะไม้พาเลทอ้อยนะคะ เช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับตู้ก๋วยเตี๋ยว หรือว่าตู้บะหมี่ตู้อเนกประสงค์ใส่เครื่องประดับใส่ยาใส่ของขายของ ตั้งบนเคาน์เตอร์ได้นะคะ อ้าวเรามาพูดถึง dimension ของตู้ตัวนี้ก่อนนะคะ ตู้นี้ทำโครงทำจากไม้สยาค่ะ แล้วปูพวกคิ้วพวกขอบเนี่ยเป็นไม้สนค่ะ พวกคิ้วพวกขอบนี้เป็นไม้สนนะคะ โครงเป็นไม้สยานะคะ ไม้สยาอบแห้ง จากร้านเฟอร์นิเจอร์หมายถึงว่าไม้นี้อบแห้งมาแล้วนะคะ แล้วก็ไม้สนนี้ก็อบแห้งมาแล้วนะคะ เป็นไม้สนค่ะ ทีนี้ตู้เนี้ยเรามาดูความกว้าง กว้างตรงนี้คือ32ค่ะ32นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าคือ52นะคะ ค่ะ ความสูงจากตรงนี้ขึ้นไปถึงตรงนี้ ก็คือ36เซนค่ะ32 52 36ค่ะ ค่ะ ตู้นี้น้ำหนักเบานะคะ ยกได้ น้ำหนักเบานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะทำตู้นี้เป็น ค่ะ นี่มีบานเลื่อนนะคะ ค่ะ ใช้เป็นตู้ยา ตู้ใส่เครื่องประดับ ตู้ใส่เครื่องสำอาง ตู้ใส่ขนมปัง ตู้ใส่ลูกชิ้น ตู้นี้มันจะมี ที่แขวนด้วยนะคะ ไม้พาเลทอ้อย ตู้ไม้พาเลทอ้อยทุกใบจะมีที่แขวนนะคะ แล้วทีนี้ กระจกค่ะ กระจกตรงนี้เราใส่แค่ครึ่งเดียว ตรงนี้จะวางของได้นะคะ คือของที่มันสูงกว่าเนี่ยเราจะวางได้ สว่าง เห็นไหม ของที่มันสูงตรงนี้เราจะวางได้ของไหนเตี้ยเราก็จะวางอย่างนี้ เพื่อจะให้ตรงนี้วางอย่างนี้ได้ อันนี้เข้าไปไม่ได้นะคะ ค่ะ พื้นที่ใช้งานเนี่ยมันตรงนี้วางของได้ ตรงนี้วางของโชว์ได้ ของไหนสูงวางด้านหลังนะคะ ของไหนนี้วางด้านหน้า แล้วด้านบนเนี่ย ก็จะมีขอบกันตก นี่เวลาของไม่หล่นนะคะ ของตรงนี้ไม่หล่น อันนี้เรามาชมด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้มองจากภาพด้านหน้านะคะ ตู้ตัวเนี้ยเราสามารถยกวางบนเคาน์เตอร์ได้ หรือเรามีโต๊ะเล็กๆจะขายของตลาดนัดเนี่ยเราก็สามารถนำตู้นี้วางได้นะคะ หมูสะเต๊ะขนมปัง ลูกชิ้น หรือวางเครื่องรางของขลัง เราจะเปิดปล่อยให้เช่าพระเช่าอะไรเราสามารถนำไปวางได้เลยนะคะเนี่ย น้ำหนักก็เบาเคลื่อนย้ายก็ง่ายค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ไม้พาเลทอ้อยทำขึ้นมา2ใบนะคะ เพื่อว่าให้ลูกค้าได้ดูตัวอย่างว่า มีคนถามถึงตู้ใบเล็ก ตอนนี้เราก็ทำตู้ใบเล็กให้นะคะ ตอนนี้ก็คือตู้ใบเล็กเนี่ยสนใจก็ทักกันเข้ามาค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0835921666 ค่ะ 0835921666 นะคะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้นะคะ เป็น Line ID เช่นกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทำมาแค่2ใบนะคะ ก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะคะ ค่ะ ค่ะ ราคา ใบละ 2,650 บาท รวมค่าส่งนะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะ ค่ะ สินค้ามีส่งให้ได้ทุกวันนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเนี่ยก็ไม่เกิน 3 วัน 5 วัน 7 วันก็คือถึงมือลูกค้าเลยนะคะ สนใจทักกันเข้ามาสอบถามกันเข้ามานะคะ ค่ะสินค้าของเราเนี่ยมีขายจำหน่ายใน Shopee แล้วก็ Lazada นะคะ Shopee Lazada จะทักมาทางเฟซก็ได้นะคะ หรือทางไลน์ก็ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามชมไม้พาเลทอ้อยทาง YouTube นะคะ หรือจะเข้ามาทางช่องทาง YouTube ก็ได้นะคะ สนใจทักกันเข้ามาค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0835921666 ค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามใน Facebook YouTube ทางเพจ แล้วก็ทาง Shopee และ Lazada ที่เข้ามาอุดหนุนไม้พาเลทอ้อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ